ให้หัวใจ
สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมอยู่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งโซน C กับ D แต่ผมเรียกโซนป้าดำเพราะบ้านป้าดำอยู่นี่สวัสดีป้าดำสวัสดีพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวร้านพี่เอ๋เราทำไปได้มาทำรอบหน้าพี่เอ๋แพ็กเกจใหม่เหรอเนี่ย
ใส่ไรกว่าเดิมค่ะแพ็กเกจใหม่
เฮ้ย กระปุกละเจ็ดร้อยกรัม
ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เกือบโลอ่ะอีกสามขีดนี่โลนึงละห้าสิบบาท
ใช่จ้ะ
คนตลาดน้ำบางน้ำผึ้งโรคจิตกะขายเอามันไม่กะเอากำไรอ่ะคือใครบอกตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของของแพงผมเอาหนังยางดีดถูให้ห้าสิบบาทตามนั้นเดี๋ยวคราวหน้ามาพี่เอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยดอกแครธรรมชาติ ใช่แต่ต้นนั้นมาหลังบ้านป้าดำ
หลังบ้านประดามเลยจ้ะ
สิบบาทอุ้ยถุงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยและอันนี้
หมูยอเหมือนเดิมเจ้าเก่าที่เดิมนครปฐมแท่งละสามสิบสองแท่งห้าสิบจ้า
อืม อืมแพ็คเดียวหมดซื้อสองแพ็คคุ้มกว่าผมกินคราวที่แล้วกินเรียบกับน้ำจิ้มป้าดำแต่วันนี้ผมจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์งานไม้ฝักตรงสะพาน ตรงโซนบ้านป้าดำไปดูกันสวัสดีพี่ประวาน
ครับผม
พี่วานขออนุญาตวางของนะ
ได้ครับผม
CHANAVEE มีไม้ไร้สายแล้ว
ได้ครับ
เดี๋ยวติดให้พี่ประวานก่อนขออนุญาตนะครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวก่อนมาคุยกับพี่ประวาน ไม่ต้องตกใจ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเราไม่ธรรมดาดู คือคือผมมาตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแล้วผมบอกตามตรงเลยผมเดินข้ามร้านนี้ไป แต่พอผมแบบมาสังเกตทีละร้านทีละร้านกลายเป็นร้านที่ผมเคยมองข้ามกลับมาสะดุดตาผม
ใช่
พี่ประวาน ร้านเราชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านปาวานคาเฟ่ครับ
ปาวานคาเฟ่ แต่เป็นผลิตภัณฑ์
เกี่ยวกับพวกงานไม้งานสลักสามารถสั่งกับ
ใช้มือสลักเนี่ยเหรอ
ใช้เป็นเครื่องครับเครื่องเลเซอร์ใช่
เครื่องเลเซอร์ อ๋อมีงานอยู่ด้วยนี่
สั่งทำแล้วรอรับได้เลย
สรุปที่เห็นอยู่ข้างหน้าพี่ปาวานกับผมเนี่ยก็คืองานไม้เดี๋ยว
ใช่ครับ
อันนี้พี่ทำยังไงอ่ะคือผมเอาภาพมาให้อย่างในมือถือเนี่ยเหรอ
จากในมือถือเรา ทุกอย่างคือให้เราออกแบบให้ก็ได้
อ๋อ
ก็ตามทำตามแบบของลูกค้าอย่างเดียว
คือ คิว อาร์ code ก็ได้ที่เห็นตั้งหน้าร้านทั่วไปก็จากนี้ได้
ได้หมดเลย ใช่ใช่
แล้วนี่โหงานไม่ใช่งานมือนะงานเลเซอร์มันเลยเหมือนเป๊ะไง
ใช่ครับ
นี่มีที่ตักน้ำผึ้งด้วย
ใช่
โอ้โห คืออย่าง CHANAVEE เอาภาพมาให้พี่เนี่ยผมอยากได้ภาพหน้าตามันหล่อๆเงี้ยพี่ก็สลักได้
ทำได้เลย จากที่ว่าที่เป็นริ้วริ้วรอยตีนกา
ก็
เราลบให้ได้
เคลียร์ได้หมด
หน้าหน้าใสกิ๊กเลย
ใส่กิ้ง คือถ้าท่านมาตรงโซนป้าดำเนี่ยโซนโซน C กับโซน D ปกติถ้าท่านมาเจอตรงสะพานเนี่ยจะมีเสียงเพลงเปิดดังมากก็คือร้านพี่ประวานทำให้ตรงเนี้ยมันเลื่อนเริงแต่เนื่องจากเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์เลยขออนุญาตพี่ประวานปิดชั่วคราวพี่ขออนุญาตเข้าไปในร้านนะ
ใช่ ใช่ ได้ครับผม ครับผม
นี่คือ งานสั่งจริงๆอ๋อเราไม่ต้องเตรียมผลิตภัณฑ์เลยเพราะว่าพี่ประวานก็จะมีให้เลือก
ไม่ต้อง มีให้เลือก
นี่ไง
ว่าจะจะชอบอะไรหลังรองแก้วอย่างเงี้ยทำเป็นรูปเราก็แค่ร้อยเดียว
เออ ฮะ ร้อยเดียวเอง
ร้อยเดียว ใช่ทำเป็นรูปเราเลย
พี่ ผมถือว่าถูกนะร้อยเดียวอะ
ใช่ครับ
ประมาณกี่นาทีเสร็จถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าชิ้นงานหนึ่งประมาณแปดนาที
คือผมสั่งปุ๊บผมเดินเที่ยวรอบนึงกลับมางานเสร็จ
เดินเที่ยว กลับมางานเสร็จ
อ๋ออ๋อนี่ไงเขาจะมีผลิตภัณฑ์รอแล้ว
ใช่อย่างเงี้ยคืองานที่ลูกค้าสั่งทำเป็น Happy Birthday
อ๋อขออนุญาตนะพี่
ได้ครับผม
เอออ๋อ
นะช้อนก็ใส่เป็นชื่อ
มีชื่อด้วย
ใช่
โหพี่ร้านแม่งโคตรเจ๋งอะ ผมย้ำร้านที่ผมมองข้ามกลับเป็นร้านที่ผมสนใจที่สุดตรงนี้พี่วันขออนุญาตดูงานข้างในพี่หน่อยนะ
ได้
แก้วเจ๋งอะมีสักชื่อด้วย นี่ไง
อย่างเงี้ย ลูกค้าก็ชอบเป็นรูปอะไรก็ สั่งทำรอรอรับไปเลย
คือมาสั่งก่อนเลยมาถึงก็มาสั่งแล้วก็ไปเดินเที่ยวให้ครบเลย
มาถึงก็สั่งแล้วก็ไปเดินเล่นให้ทั่วแล้วก็ค่อยกลับมา
อ๋อเคยเจอสั่งแล้วไม่มาไหม
มีครับให้จัดส่งให้แทน
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวบางทีเขาเดินแล้วเขาลืมเขาก็กลับบ้านแต่ยังไงก็เราได้ add ไลน์กันไว้แล้ว
อ๋อไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ไม่มีปัญหาครับ
โอ้ร้านดีๆแบบนี้ต้องช่วยกันสนับสนุนนี่ดู อ๋อนี่เป็นเลเซอร์
เลเซอร์ครับ
สลักกับไม้
ใช่ครับ
ของเรานอกจากไม้แล้วมีทำจากผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยไหมพี่พี่วาน
เออเราไม่ได้ดิวพวกงาน อะคริลิกถ้าเป็นงานอะคริลิกก็ได้อะคริลิกทำตายางแล้วก็ทำเออสแตนเลสอย่างเงี้ยก็สามารถสั่งสลักได้แต่เราไม่ไม่มีชิ้นงานอย่างนั้น
อ๋อ ท่านต้องเอาชิ้นงานเหมือนเนี่ย
ที่ ใช่
คุณเอาชิ้นงานให้พี่ประวาน
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่วานทำให้มีงานอะไรมากนะครับที่เมื่อกี้อะคริลิก
ใช่ ก็ อะคริลิกไม้หนัง แล้วก็เอ่อสแตนเลส
อย่างผมเนี่ยถ้าผมมีไม้กลมๆอยู่ที่บ้านผมก็เอาผลิตภัณฑ์มาให้พี่ทำได้อีกเช่นกัน
ทำได้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดเพราะว่าขนาด แต่ละรูปว่าเราต้องการขนาดไหน แล้วก็คิดราคาประมาณ เราต้องดูว่าถ้ารูปใหญ่รูปเล็กก็คิดตามตามตามขนาดครับ
อ๋อ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนสมมุติท่านเอารูปมาเดี๋ยวพี่ท่านจะเอาไซส์ไหนเดี๋ยวพี่ประวานย่อ
ใช่
ย่อหดให้ได้ตามใจ
ทำได้หมดเลยทำได้หมด
หรือถ้าตรงไหนไม่เนียนพอเดี๋ยวพี่ประวานจัดให้
ใช่
ได้นั่นเองอ่ะพี่วานมาตรงนี้หน่อย
ครับผม
พี่วานฝากร้านหน่อยว่าร้านเราเปิดปิดกี่โมงหยุดวันไหนมั่งพี่
ได้ก็คือร้านเราจะเปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ก็เปิดตามเวลาเจ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น
ครับ
แล้วก็ถ้าติดต่อทางร้านได้ก็มีทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook แล้วก็
Facebook ชื่ออะไรเพจ
Facebook ก็ปาวาคาเฟ่
ปาวานคาเฟ่
ใช่ครับผมแล้วก็ทาง Shopee ก็เหมือนกัน
อ๋อ มี Shopee ด้วยโอ้พี่แม่งเทพว่ะ
มีใน Shopee ด้วย
<laughs> มีเบอร์มือถือไหมพี่เบอร์มือถือ
ก็เบอร์มือถือนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 แปด หนึ่ง ห้านะครับ
อ
ติดต่อืได้ตลอดเวลา
ม แล้ว add ไลน์
add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยก็ได้
เบอร์นี้ได้เลย
ได้ครับ
พี่ยังไงขอบคุณพี่ปาวานมากๆนะที่อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำร้านนี้เพราะ
ได้ครับผม
ดูดิ ท่านอย่าทำเหมือนผมนะ ท่านค่อยๆสังเกตทีละร้านเวลามาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง แล้วท่านจะได้เจอของดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วผมบอกเลยไม่แพง
ใช่ไม่แพงครับ
พี่ ของเราสามารถทำภาพให้ใหญ่สุดได้แค่ไหน
ก็
ประมาณ
อ่าอย่างมุดอย่างงานไม้เราเรามีไซส์ใหญ่กว่านี้แต่พอดีของหมด
หืม
อย่างเงี้ยเราก็สั่งทำได้
ก็ใหญ่กว่านี้ได้
มันมีได้ใหญ่กว่านี้ได้
อ๋อ
ใช่แต่คือตอนเนี้ยที่แนะนำก็อย่างบางทีพวงกุญแจ
อ้าวนี่วงแจ
พวงกุญแจแล้วก็ทำเป็น คิว อาร์ code ด้วย
อ๋อสองหน้าเลยนี่
ใช่ครับ
อ๋อ work มาก
ใช่อย่างเงี้ยคือ
ร้านเราเปิดมานานยังเนี่ยพี่ประมาณ
ผมเปิดมาสิบห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปีขอโทษทีนะพี่ที่ผมมองข้ามไปแต่บอกเลยร้านมันโคตรเทพเทพตรงที่ว่าดูดิ ไม่ใช่สลักมือเพราะฉะนั้นความเหมือนจริงเนี่ยเป๊ะ
เป็นแน่นอน
นะ
ทำเป็นรูปภาพบอกได้เลยว่าที่นี่ทำเหมือน แน่นอน
แน่นอนหรือจะเอาให้เนียนกว่าเดิมยังได้เลย
แน่ ใช่
ขอบคุณพี่ประวานมากๆนะครับพี่คนหนึ่งเขาไปไหน
ขอบคุณครับผม ไม่อยู่ครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่แก้วครับผม
พี่แก้วแกไป
ไปเที่ยวชาม
หนีเที่ยวชาม <laughs> ชวนเฝ้าร้านหน้าที่เราเออพี่มีกระเป๋าข้างล่างด้วยอะไรเนี่ย
อ๋อกระเป๋าจะเป็นงานมือที่จากปัตตานีนะครับพอดี
อ๋อขออนุญาตนะพี่
ใช่ครับผม ตัว
ของงาน handmade เหรอ
ใช่แต่ตัวเนี้ยเป็นงานที่เพื่อนที่อยู่ที่ปัตตานีเป็นคนทำช่วงนี้หน้าฝน เขาเลยสานไม่ได้เพราะว่า
อันนี้คาสารจากอะไรพี่
กระจูดครับ
กระจูดคือเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
คือเป็นเป็นผักกระจูด
ผักกระจูดผักพื้นที่เขา
ใช่ครับ ใช่พื้นที่เขา ของคนภาคใต้
อ๋อ งาน handmade อ่ะอ๋อมีหลายแบบเลยเนี่ยเนาะ
มีหลายแบบด้วยครับแต่ถ้าแต่ก่อนจะมีเยอะกว่านี้ แต่ถ้าช่วงนี้หน้าฝนจะ
มันไม่ใช่หน้าของผักมัน
การ คือมันต้องรอยแห้งก่อนถึงเขาจะสานได้
อ๋อคือมันต้องผ่านกระบวนการก่อน
ผ่านกระบวนการก่อน
เหมือนหัวโขนผมอ่ะถ้าวันไหนฝนตกผมปิดทอไม่ได้ทอมันจะชื้นผมต้องรอวันที่แดดเปรี้ยงๆเฮ้ยอ๋อมันต้องรอแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคยังไงขอบคุณพี่วานมากครับ
ขอบคุณครับ
นะ คือร้านดีๆแบบเนี้ยยังมีอีกมากมายในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเมืองพระประแดงเราอย่ามองข้ามค่อยๆสังเกตที่ร้านแล้วท่านจะเจอของดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาก็ทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่ประวานจบอยู่ที่ร้าน
ปาวานคาเฟ่ครับ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งโซน
โซน
ดี
สี่ครับ
C กับ D หรือจะเลือกโซนบ้านป้าดำก็ได้นะครับแต่ของพี่ประวานจะอยู่ที่
สี่สามสาม ใช่
C สาม
สามสามกับสามสี่
สามสี่นั่นเองคราวหน้าผมจะพาไปไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ประวานครับ อ๋อมีกระเป๋ากระจูดเอ้ย กระจูดเหรอกระจูดอ๋อเพิ่งเคยได้ยินพี่มันเหนียวใช่ไหม
กระจูด มันเหนียวครับ
อ๋อก็
ทน
เหมือนว่ามาตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแต่ได้ของ import มาจากภาคใต้ปัตตานีใช่ไหมพี่
ปัตตานีครับ
อ๋อ สวยอ่ะ คือมาถึงก็เป็นเอกลักษณ์เลยตรงนี้เดี๋ยวได้ยินเสียงเพลงร้านพี่ประวานเอง
ใช่เนี่ยถ้าไม่เปิดปุ๊บก็เงียบแล้ว
ต้องเปิดผมว่าต้องเปิดแต่เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เพราะร้าน ร้านข้างๆเขาเรียกร้อง